สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาที่ 5 นะครับผมลัคนาพฤษภนะครับทำนายวันที่ 15 มิถุนายนจนถึงประมาณ 17 กรกฎาคมนะครับผม อะอะไรนะครับอ๋อมีข่าวขั้นเหรอครับอ่ะเอาข่าวขั้นมาเลยครับนะ <laughs> ก็ ชี้แจงนิดนึงครับผมพอดีว่าเมื่อวานทำคลิปเกี่ยวกับลัคนาพิจิกเนาะเราก็บอกไปตามเรื่องของดวงดาวว่าในช่วงเนี้ยดาวของคนลัคนาพิจิกเนี่ยดาวอาทิตย์มันตกอยู่ในเรือนของมรณะถูกไหม เราก็ทำนายไปตามดวงดาวว่าดาวมันอาจจะแบบว่าทำให้คุณตกงานทำให้คุณแบบว่าเรื่องของการงานมันน้อยลงไปนะครับมันก็เป็นตามสูตรของดวงดาวหรือเป็นตามโหราศาสตร์เรื่องที่ได้ศึกษากันมาแล้วเป็นพันๆปีไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นทางพม่าไม่ว่าจะเป็นต่างชาติก็มีเรื่องของ horoscope หรือเป็นเรื่องของพวกนี้เนาะถูกไหมอ่านถูกปะวะถูกเนาะ ประมาณนั้นเนาะทีนี้เนี่ยคุณ ที่ใช้ชื่อว่าโมบายยิ่งรวย2968เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์คือเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าคุณอ่านเองก็แล้วกันนะครับผมว่ามันปัญญาอ่อนเนาะไปแบบว่าคุณเป็นใครคุณเป็นคนธรรมดาคุณไปทำนายคนนู้นคนนี้ตัวคุณยังไม่รวยเลยส่วนตัวคุณโคตรรวยเลยนะครับผมแล้วก็คุณก็ไปดูถูกศาสนาพราหมณ์ด้วยนะครับเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเขาฟ้องได้นะครับผมทีนี้ผมก็แค่เอามาอ่านนะ จะฟ้องผมผมไม่มีปัญหานะครับผมเข้ามาอ่านถ้าผมฟ้องกลับผมก็บอกว่าผมไม่ใช่ข้อที่คุณกล่าวถึงนะครับนั่นคือการเอาเงินชาวบ้านเขาไปนะครับคุณไปหลอกชาวบ้านเขาผมไม่เคยหลอกนะครับโหราศาสตร์ก็คือพูดตามตำราการเรียนการศึกษาที่มาเราใช้ความชำนาญในการที่จะบอกเรื่องราวของดวงชะตาดวงดาวที่เคลื่อนโคจรนะครับว่าในช่วงเดือนนี้ดาวโคจรอย่างไรส่งผลอย่างไรเชื่อหรือไม่เชื่อตัวคุณเป็นคนจัดการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้และไม่เคยคิดค่าครูไม่เคยคิด เกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาเลยถึงแม้ว่าลูกศิษย์จะให้ค่าครูมาก็นำไป ทำบุญหมดนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้แก้ไขนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะเข้ามาใหม่แล้วก็ คนที่อาจจะเข้าใจผิดเนาะเพราะคิดว่าหมอดูทุกคนน่าจะเหมือนกันหมดคุณอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกมาแต่อย่างน้อยอย่างหนึ่งคือ คนทุกคนไม่เหมือนกัน นะศาสตร์นี้คือโหราศาสตร์เพราะนั้นคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ที่ออกไปในแง่ดีคุณเจอกับคนที่ดีเขาก็ดีคุณอาจไปเจอคนที่เขาไม่ดี คุณเลยเกิด อคติต่อตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังความคิดนิดนึงละกันนะครับก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรสำหรับคุณนะครับเนาะเพราะว่ารถทัวร์อาจจะลงไปแถวนั้นเยอะมากมายซึ่งถามว่าถ้าสมมุติว่าเอาคำพูดแบบนี้ไปวางไว้ในสาธารณะ คนที่เป็นหมอดูคนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์มาเขาคงจะโจมตีนะครับเขาคงจะฟ้องร้องคุณได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นการพูดที่ไม่ได้พูดถึงผมคนเดียวมันพูดถึงวิชาโหราศาสตร์นะมันพูดถึงศาสนาพราหมณ์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้มี เนาะสติหน่อยนิดนึงแล้วกันในการคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมไม่พูดเยอะเนาะเดี๋ยวผมจะถูกคอมเมนต์ไปด้วยเนาะประมาณนั้นนะครับเอาเป็นง่ายๆว่าที่นี่เปิดเพจมา เมื่อวานผมก็ดูเนาะ ในสถิติของ เขาเรียกว่าอะไรนะYouTube เขาก็บอก YouTube เนี่ยเฉลิมฉลอง 22 มิถุนาคือวันเปิดเพจนะเปิดคลิป เปิดช่องนี้เปิดช่องหมอดูในตำนานก็คือ 22 มิถุนาปี 2500 อีก 4 ปีที่แล้วอ่ะ 2500 ถึง2020 มั้ง 2020 2021 22 22 23ประมาณนั้น2020 มั้งก็คือประมาณ 4 ปีแล้วล่ะนะครับประมาณ 4 ปีละน่าจะปีนี้ปี 66 ใช่ป่ะน่าจะปี 62นะก็คือเปิดมาตั้งแต่ปี 62 แล้วก็ให้การเขียนแล้วก็บทความเกี่ยวกับเรื่องของการสอนโหราศาสตร์นะการดูดวงการทำนายนะครับแต่ไม่เคย นะครับรับดูดวงนะครับลองถามดูคนที่ inbox เข้ามาไม่เคยมีรับดูดวงนะครับบอกว่าดูดวงให้หน่อยอ๋อไม่รับนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้หากินกับ ตรงนี้นะครับเข้าใจไว้ด้วยนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นโหราศาสตร์นักโหราศาสตร์ที่ ดียังมีอีกเยอะนะในประเทศไทยและหลายๆที่นะครับคนที่ทำด้วยความสุจริตแล้วไม่ได้หลอกลวงแล้วก็ใช้วิชาความรู้ในการช่วยเหลือคน ยังมีอีกเยอะนะครับขอให้คิดใหม่แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะไปดูกันลัคนาราศีพฤษภนะครับเราก็ใช้ Guardian of the Galaxy เนาะNebula ครับ Nebula มาละนะครับจริงๆจะทำ2คลิปเนาะแต่ว่าพอดีว่ามี ตรงนี้เข้ามานะเพราะฉะนั้นก็เอาอันนี้ไปก่อนเลยละกันนะลัคนาพฤษภเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปธุระด้วยนะงั้นอย่างที่บอกครับผมไม่ได้ทำอาชีพเป็นหมอดูนะครับแต่ผม อยากดูอยากบอกในเรื่องราวที่เราได้เรียนเราได้ศึกษามาเพื่อที่จะให้คุณได้คิดตามหรือว่าให้คุณได้รู้ว่าดวงชะตาช่วงนี้เป็นอย่างนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อผมถึงบอกไงว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนาะคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมผมบอกประจำคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าผมทำนายถูก แล้วก็ไปต่อแต่ถ้าไม่ถูก ก็ไม่เป็นไรคุณก็รู้ไว้ว่านี่คือวิชาโหราศาสตร์ที่จะทำนายผิดพลาดได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนลัคนาพฤษภมีเป็นล้าน ถ้ามีสัก 300,000 คนที่ถูก อีก 700,000 คนไม่ถูกมันก็ไม่ผิดไม่ใช่เหรอ ถูกปะเพราะมันคือวิชาโหราศาสตร์และวิชาสถิตินั่นเองนะครับไม่มีการทำนายอะไรที่ 100% หรอกเพราะว่าเราไม่ได้เอาดวงชะตาของคุณเข้าไปใส่ในดวงจรนะครับเพราะฉะนั้นผมเคยพูดตลอดเวลาว่า การจะทำนายให้ถูก 100% นั้นต้องดูทั้งเวลาเกิดการวางลัคนาและเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมาประกบกันให้หมดดวงดาวจรดวงเกิดนะครับเพราะนั้นทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบนั้นในเมื่อเป็นการทำนายที่แบบว่าดูจากดาวจร ดูจากราศีลัคนาทั้งหมด12ลัคนาราศีสำหรับคนกี่พันล้านคนบนโลกนี้ล่ะ มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงนะครับเข้าใจจุดนี้ด้วยนะ15มิถุนายนจนถึงประมาณ17กรกฎาคมนะครับวันนี้คือวันที่29แล้วเพราะนั้นเราจะอยู่ที่เฟส2แล้วจะไปเฟส3พรุ่งนี้แล้วนะครับเราถึงบอกว่าคนลัคนาพฤษภครับดาวคุณตั้งไว้ตรงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระเดือนที่แล้วดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคอยู่ในลัคนาเพราะนั้นถือว่าการงานของคุณดีในเดือนที่ผ่านมาถูกไหมพอมาเดือนนี้มันก็ย้ายออกมาเป็นกระดุมพระเดือนต่อไปเป็นสหัชชะเดือนต่อไปเป็นพันธุเดือนต่อไปเป็นปุตตะเพราะนั้นมันก็จะดีต่อเนื่อง4เดือน นะครับคนลัคนาพฤษภเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะผมก็จะถามว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าไม่ใช่เอ๊ะ อาจจะทำได้ผิดหรือคุณวางลัคนาผิด ใช่ปะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยนะครับอันนี้ต้องแค่ข้อแต่งแก้ข้อแต่งนิดนึง นะประมาณนั้นเสร็จแล้วคนลัคนาพฤษภเองเนี่ยดาวอาทิตย์เดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นราชาโชคได้โชคจากเรื่องของการงานถูกไหมเดือนนี้ย้ายมาเป็นกระดุมพระมีการโยกเข้าหา5เข้าหา7เป็น157ศักดินาหน้าที่ตำแหน่งการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทำไมครับแต่เพราะพฤหัสมันเป็นวินาศใช่ไหมอาทิตย์มันก็อยู่เป็นกระดุมพระมันเบียดกับลัคนาคำว่าเบียดคือมันไม่ได้โยกเข้าใส่ลัคนาโดยตรงเพราะนั้นมันก็อาจจะแบบว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะได้มาแบบว่าบางทีก็แบบ ยากเย็นอะยากเย็นเพราะพฤหัสเป็นวินาศไงคุณเองได้มาเพราะว่าอะไรได้มาเพราะว่าความสามารถของคุณเอง เข้าใจยังนี่แหละคือหลักโหราศาสตร์ได้การงานมาด้วยความสามารถเพราะหนึ่งคุณเป็นกระดุมพระนั่นคือเป็นเรื่องของเกียรติยศเรื่องของความรับผิดชอบคุณมีความมีเกียรติคุณมีความรับผิดชอบคุณมีหน้าที่การงานที่ดีเนาะ มันก็ได้ตำแหน่งมาแต่ผู้ใหญ่เป็นวินาศไม่ช่วยเหลือคุณแต่คุณได้เสามาเพราะคุณทำงานหนักเพื่อให้ได้เกียรติเพื่อให้ได้ความรับผิดชอบเพื่อให้หน้าที่การงานมานั่นแหละคือพฤษภในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ในเรือนของกระดุมพระ ตั้งแต่15มิถุนาไปเลยจนถึงประมาณ17กรกฎาคมเอ้ยมันเพิ่งมาเป็นราชาโชคตอนนี้ใช่ป่ะก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ราชาโชคพูดผิดเนี่ยโอ้ยเนี่ยจะผิดก็ผิดแบบนี้เนาะ แต่เราก็ให้อภัยตัวเองเนาะว่าพูดผิดตำแหน่ง <laughs> เนาะ มันเครียดเรื่องเมื่อกี้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวแก้ตัวหนึ่งราชาโชคเข้ามาตรงนี้เป็นกระดุมพระก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของสิ่งที่ดีๆถูกไหมครับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่แบบว่าเขาบอกว่าอาทิตย์ราชาโชคคือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำถูกไหมแล้วอาทิตย์ราชาโชคเอกบอกว่าเป็นผู้รู้เป็นช่างคนช่างคิดเป็นคนที่แบบเอาใจคนรอบด้านเป็นคนที่แบบจะมีความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะเห็นอกเห็นใจใครทุกคน นะเพราะนั้นถือว่า ดี ถือว่าเข้ามาสู่ในตรงนี้ดีเป็นกระดุมพระด้วยกระดุมพระอาจจะแปลว่าสิ่งที่ติดตัวมาเพราะฉะนั้นคนที่มีเกียรติอยู่แล้วส่งเสริมเกียรติของตัวเองให้มากขึ้นคนที่ยังไม่มีเกียรติใช้ช่วงเวลานี้สร้างเกียรติสร้างฐานะให้ตัวเอง นะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ถือว่าดีนะเดือนที่แล้วอาทิตย์ไม่มีตำแหน่งแต่ทับลัคนานะโอเคแก้ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอาทิตย์ดีนะเป็นกระดุมพระแล้วอาทิตย์ก็จะดีต่อไปอีกประมาณ4เดือนโอ้สบายมากเลยเรื่องของการงานของคนลัคนาพฤษภนะครับผมทีนี้ไปดูกันว่าทีนี้ ในเฟส2ดาวอะไรย้ายนะดาวพุธย้ายดาวพุธย้าย14มิถุนายนจนถึงประมาณ4กรกฎาคมแล้วเป็นเกษตรบดีด้วยเกษตรบดีของดาวพุธมันก็คือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารการวางตัว ถือว่าดีถือว่ามันจะดีกว่าเดิมด้วยแต่ว่ามันเร็วมันแปลว่าการพูดการจาของคุณอาจจะรวดเร็วเนาะการวางตัวการที่จะวางแผนสิ่งต่างๆอาจจะเร็วขึ้นประมาณนี้1กับ4มารวมกันแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณเองจะมีเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงเกิดขึ้นได้ไหมได้นะการวางแผนทำสัญญาข้อตกลงดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงานคนที่ทำงานราชการคนที่ทำงานประจำดาวพุธคือเรื่องของการเจรจาค้าขายการสื่อสารสำหรับพวกพ่อค้าเพราะฉะนั้นคนที่เป็นทั้งพ่อค้าคนที่เป็นทั้งคนทำงานออฟฟิศต่างๆนานาถือว่าในช่วงนี้ดีกับคุณทั้งคู่ นะครับดีกับคุณทั้งคู่เลยนะทั้ง1ทั้ง4เนาะเป็นการทำสัญญาข้อตกลงเพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ไหมดาวอาทิตย์ได้ทำงานแล้วหรือยังดาวพุธได้ทำงานแล้วหรือยัง นะครับผมถ้ายังเราก็ยังมีเวลาต่อเนาะประมาณนั้นเสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่าดาวอื่นที่เป็นดาวใหญ่เช่นดาวเสาร์ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ในเรือนของกัมมะอย่างที่บอกไงคุณต้องทำงานหนักแล้วดาวเสาร์เป็นอะไรครับเป็นมรณะโอ้โหแสดงว่างานที่คุณทำเนี่ย อาจจะเป็นงานที่หนัก แต่ตอนช่วงนี้อาจจะเบาลงละ อาจจะเบาลงละเราได้ทำงานหนักมาแล้วอาจจะช่วงก่อนนี้ดาวเสาร์อาจจะอยู่ตรงนี้เป็นปัตตนิใช่ไหมครับแล้วมันย้ายนวางมาอยู่ตรงนี้ละเป็นมรณะแสดงว่างานของคุณที่หนักๆมันเบาลงละหรือเราบอกว่าความเครียดในเรื่องของการงานความไม่ไว้วางใจในเรื่องของการงานมันมรณะไปมันก็คือเบาบางลงได้ไหมได้แต่ถ้าเรามองในแง่ที่ไม่ดีเลยเราบอกว่าเสาร์คือความเหน็ดเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยทำให้เกิดความมรณะมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าฉันเจ็บกระดูกเจ็บหลังฉันทำงานหนักจนฉันป่วย เพราะว่าเสามาเป็นมรณะเสาคือกระดูกเสาคือแม่นะครับเพราะนั้นฉันอาจจะทำงานหนักจนฉันป่วย อันนี้เราก็ต้องแก้ไขด้วยการทำงานแต่พอดีถูกไหมเอ่ยนะเพราะนั้นมันแปลความได้2อย่างแต่นี่ถ้าเราจะแปลความอะไรที่แบบว่าเอาตรงๆเลยนะ เสาเป็นกัมมะกัมมะมามรณะเราบอกว่าฉันก็ทำงานตลอดฉันไม่เคยลด ลาวาศอกเลยในเรื่องของการงานแต่ฉันจะรู้สึกเหนื่อยมากกว่า นะทุกคนจะคิดแบบนี้มากกว่าเพราะนั้นก็เหนื่อยกับการงานก็ต้องมีการพักเบรกบ้างนะดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนวินาศผู้ใหญ่ไม่ช่วยเลยแล้วผู้ใหญ่ตอนนี้ไปอยู่ไหนไปอยู่ในพันธุ แปลว่าถ้าฉันขวนขวายหาผู้ใหญ่คนนี้ให้มาช่วยฉันผู้ใหญ่ไม่มาเพราะนั้นตัดออกไปเลยเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่มีความรู้เราตัดออกจากชีวิตไปก่อนเลยช่วงนี้เพราะยังไงฉันก็เดินด้วยลำแข้งของตัวเอง พฤหัสตรงนี้ไม่ได้ช่วยเหลือฉันเนาะมันจะมีความหมายลึกไปกว่านั้นคือพฤหัสเป็นพ่อแล้วพ่อไปอยู่ที่พันธุ อาการเจ็บป่วยของ คนที่มีอายุในบ้านอันนี้ต้องระวังเอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่า5มันโยกเข้าหา7แล้วมันวิ่งเข้าหา9 5 7 9นะครับเพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยเนาะคนที่ไม่สนับสนุนเราคือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายแต่คนที่สนับสนุนเราเป็นผู้หญิงแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นมรณะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทำงานด้วยลำแข้งทำงานด้วยความสามารถของตัวเองไปนะครับประมาณนี้เลยเนาะถือว่าเรามีความสามารถคนพฤษภมีความสามารถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำไปดาวอีกดวงคือดาวอะไรครับดาวอีกหนึ่งดวงก็คือดาวราหูราหูตกวินาศเหมือนกันการเดินทางไกลเรื่องของรถวินาศวินาศทางไหนวินาศทางลาภะแปลว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมรถ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการเดินทางไปที่ไกลๆทำให้เกิดเราเสียทรัพย์ได้ไหม เนาะเพราะว่าราหูเป็นวินาศเนาะประมาณนั้นนะวินาศในเรื่องอะไรวินาศในเรื่องลาภผลบางทีเราอยากจะทำงานอยู่ที่โต๊ะอยากจะทำงานประจำแต่ทำให้เกิดการเดินทางมีการเดินทางทำให้เราสูญเสียลาภสูญเสียโอกาสอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ไหมได้หรือราหูยังแปลว่าไหวพริบไหวพริบในการหาลาภตอนนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พฤหัสก็ไม่ค่อยได้ราหูก็ไม่ค่อยได้พฤหัสกับราหูตกวินาศคดีความเราต้องระวังเอาไว้นะครับเพราะคดีความก็สำคัญ58แปลว่าคดีความตกวินาศเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมีเรื่องกับใครอย่าไปมีเนาะช่วงนี้ดาวยังไม่ดีนะครับ8ไปเป็นลาภะเราจะเสียลาภได้พฤหัสไปเป็นพันธุเราไม่มีคนช่วยในเรื่องของคดีความ ประมาณนี้นะครับดาวมฤตยูอยู่กับตัวเรา7ปีเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่เนกัมมะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานในช่วงนี้เนาะหรือเป็นคนคิดใหญ่ทำใหญ่ทำโตได้ไหมได้หรือการติดต่อต่างประเทศได้ไหมได้เพราะมฤตยูอาจจะเปรียบกับเรื่องของการติดต่อต่างประเทศเนาะเป็นกรรมะคือการกระทำเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนเรื่องอะไรเก่าๆได้ไหมได้มฤตยูแปลว่าเก่า มฤตยูแปลว่างานเก่าๆเราอาจจะมีงานเข้ามาแต่ให้เราแก้งานเก่าได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นนี่คือ เรื่องของพฤษภในช่วงแรกๆนี้2เฟสนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าไม่เป็นไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปดูกันต่อวันที่30มิถุนายนจนถึงประมาณ4กรกฎาคมเนาะมีดาว2ดวงย้ายคือดาวศุกร์และดาวอังคารย้ายดาวอังคารย้ายตอนเที่ยงดาวศุกร์ย้ายตอน 5:30 นนะครับย้ายเข้าไปสู่เรือนไหนครับย้ายเข้าไปสู่เรือนของพันธุเนาะย้ายเข้าไปสู่เรือนของพันธุแปลว่า เราเองอาจจะขวนขวายหาในเรื่องของการเงินและความรักเราเองอาจจะขวนขวายหาในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของความกล้าความขยันเนาะมีเกณฑ์ที่คนลัคนาพฤษภจะไม่อยู่บ้านอยู่ติดที่ไม่ได้เพราะว่า3มันอยู่กับที่ไม่ได้มันเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ3เป็นการเคลื่อนไหวสุขมันก็คือเรื่องของการวางแผนเรื่องของการเงินเรื่องของความรักเรื่องของการขวนขวายหาเนาะหาเงินอยู่กับบ้านไม่ได้มีเกตเข้ามาทำให้เป็น3 9ก็คือความ ที่แบบว่ากล้าลุยกล้าลุยแหละไป6 9คืออะไร6 9ก็คือ ทำให้สวยทำให้ดูดีแปลว่าช่วงนี้คนลัคนาพฤษภเองจะต้องแต่งตัวทำไงก็ได้ให้ตัวเองดูแบบว่าดูดีดูแบบว่าขายออกอ่ะ ถ้าสินค้าขายออกอย่างอื่นก็ตามมาจริงไหม ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นการ Presentation ต้องรู้จักที่ Presentation ในสิ่งที่ดีรู้จักใน Presentation ในสิ่งที่เป็นความงามเป็นเรื่องของความขยันเป็นเรื่องของจิตใจ ที่มีความเมตตา แบบนี้ได้ไหมได้แต่ให้ระวังนะครับก็อาจารย์เตือนมาเหมือนกันอาจารย์แม่เตือนมาเหมือนกันว่า367เนี่ยพรุ่งนี้มันจะย้ายมันจะมาเจอกัน367เนี่ยมันเป็นดาวก๊กโจรแต่37เนี่ยมันคู่ศัตรูเนาะการพัดพรากการสูญเสีย67ก็การสูญเสียเงินการสูญเสียความรักเกตก็เข้ามากระตุ้นทันทีทันใดเพราะฉะนั้นคนลัคนาพฤษภเองมีเกณฑ์ด้านใดมีเกณฑ์ด้านตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นกัมมะใช่ไหมตรงนี้เป็นกัมมะตรงนี้เป็นพันธุเพราะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะ เสียเงินให้กับเรื่องของที่บ้านเสียเงินให้กับสิ่งที่เราต้องการ ขวนขวายใช่ไหมมีเกณฑ์ที่แบบเกิดขึ้นแบบรวดเร็วด้วยบางทีแบบว่าอยากซื้อนู่นอยากได้นี่ ประมาณนี้เราก็เสียเงินให้กับสิ่งนั้นแล้วบางทีก็คือเรื่องของคนในบ้าน เรื่องของคนในบ้านคนในบ้านมันก็โยงเข้ามาหาความเจ็บป่วยตรงนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าพฤหัสเองก็มาเป็นปุตตะตรงนี้ละนะครับแล้วเสาเองก็มาอยู่ตรงนี้คือเรือนของมรณะนะครับเพราะนั้นก็ระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยของคนในบ้านเลยจะทำให้เราสูญเสียเงินได้นะครับผมหรือเป็นเรื่องของตัวเราเองนั่นแหละที่หาทางใช้เงินประมาณนี้นะไปต่อที่เฟส 4 กันนั่นก็คือดาวพุธย้ายดาวพุธย้ายก็จากที่อยู่ในเรือนของกระดุมพระเนาะก็ย้ายเข้าสู่ในเรือนของสัจจะก็การพูดคุยกับคนรอบข้างไม่มีปัญหาอะไรดาวพุธย้ายมาก็ถือว่าเป็นการเจรจาเป็นการพูดคุย ออกไปกินข้าวกับเพื่อนนู่นนี่นั่นนะถือว่าอยู่ในเรือนที่ดีแล้วก็ไปต่อที่ในช่วงที่5นั้นดาวเกตย้ายขึ้นมา14กรกฎาคมจนถึงประมาณ9กันยานะครับย้ายขึ้นมาอยู่ในเรือนของสหัชชะเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็จะเป็น4 9ก็คือเหมือนกับการพูดการเจรจาการมีเพื่อนใหม่การที่จะไปช่วยเหลือคนหรือคนรอบข้างมาช่วยเหลือเรา ชวนกันไปกินอย่างเงี้ยนะถือว่าไม่เสียหายอะไรนะครับ4 9ก็เป็นเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในเรื่องของการเจรจานะครับเราก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยได้ไหมแต่ก็พุธไม่ได้เสียอะไรนะครับแค่พุธเร็วเกตก็มากระตุ้นให้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะพูดให้เบาพูดให้ช้าลงแต่มีเรื่องที่จะต้องออกไป ทำบุญมีเรื่องที่จะต้องออกไปกินข้าวกับเพื่อนแน่นอนนะครับหรือว่าค้าขายกับคนรอบข้างได้ไหมได้ เพื่อนมาชวนทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาพฤษภช่วงนี้ไม่เสียหายอะไรนะไม่เสียหายอะไรถ้าไม่คิดรวมไอ้ดาวพฤหัสกับดาวราหูที่มันอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะครับเราก็ปล่อยดาวพฤหัสและราหูที่ไม่โอเคอย่าไปยุ่งกับเขานะครับอย่าไปยุ่งกับเขาแล้วก็ดูเขาด้วยว่าดาวพฤหัสเองนั้นอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของวินาศวินาศในเรื่องอะไรวินาศในเรื่องของพันธุและปุตตะระวังคนที่บ้านป่วยนะครับก็คือดูแลสุขภาพของตัวเองคนที่บ้านเนาะปุตตะแปลว่าอาจจะแปลว่าตัวเองป่วยทีหลังเนาะหรือแปลว่าลูกหลานบริวารก็ได้เพราะนั้นมันมาเป็นวินาศในพันธุและปุตตะก็ระวังดาวพฤหัสเนาะไปบริจาคเกี่ยวกับค่าเล่าเรียนการศึกษาดาวราหูเองเกี่ยวกับเรื่องของรถเกี่ยวกับเรื่องของไหวพริบเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมันก็มาอยู่ที่เรือนลาภะเพราะนั้นมันมีเกณฑ์ที่เราจะต้องเดินทางเพื่อใช้เงิน เนาะประมาณนี้เองแค่2ดาวนะราหูเสียก็ไปออกแรงเพื่อสังคมนะครับอ่ะไปดูในเรื่องของไพ่กันนะเราก็จับไพ่มา5ใบด้วยกันนะครับผมไพ่5ใบจะตอบอะไรบ้างเราก็ใช้วิชาของ Oracle เนาะในการที่จะตอบว่าไพ่5ใบนั้นคืออะไรใบแรกก็บอกสังสรรค์ ตรงกัน1-4ไหมนะตรงกัน1-4ที่พี่บอกว่าเมื่อกี้เราไปกินข้าวไหมมีการสังสรรค์มีการคบหาอยู่แล้วชีวิตของคนไม่ใช่คนที่อยู่ปกติเดียวดายเนาะจะต้องเป็นมนุษย์สังคมมนุษย์ที่เขาเรียกอะไรสัตว์สังคมประมาณนี้นะครับมีการสร้างบุญเมื่อกี้บอกเกตใช่ไหม เนาะเรื่องของการไปทำบุญเกตย้ายเข้ามาสัจชะนะครับจับเข่าคุยกันก็เรื่อง ทั่วๆไปการปรึกษาหารือกันเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับเสร็จแล้วก็บอกว่านอกสายตาเอ๊ะนอกสายตานั้นคืออะไรอาจจะแบบว่าในเรื่องของความรักหรือเปล่าแบบว่าเขาไม่ค่อยแบบใส่ใจเราอะไรประมาณนี้นะครับทำแต่งานเนาะสุดท้ายเราบอกไปตกที่ขอพรทำบุญ สร้างบุญอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้ามองตามไพ่เนาะไม่ต้องดูอะไรเลยก็บอกว่าช่วงนี้คนลัคนาพฤษภเองอาจจะแบบว่ามีเรื่องที่จะต้องออกไปเจอคนเนาะออกไปเจอคนไปทำบุญนะทำบุญเสร็จบางทีก็ขอพรพระเนาะมีเรื่องอะไรที่ข้องใจก็ให้คุยกันนะครับบางทีเราอาจจะน้อยใจในบางสิ่งบางอย่างที่อย่างเช่นเรื่องการงานทำไมการงานของฉันไม่ปรับตำแหน่งเลยทำไมไม่นู่นนี่เราก็มานั่งคุยกันนั่งคุยกันไม่ได้สายปกติไม่ได้ฉันก็ต้องไปสายมูถูกป่ะฉันก็ต้องแบบว่าเล่นของแล้วล่ะในเมื่อผู้ใหญ่ไม่ช่วยฉันก็ต้องเป็นภาระต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมถูกไหมครับจะเป็นภาระต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฉันก็ต้องสร้างบุญเนาะต้องมีบุญต้องมีบารมีประมาณนี้นะครับนี่คือลัคนาพฤษภครับสวัสดีครับ